เราไปดูเรื่องของสถานการณ์ล่าสุดครับในการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลครับว่าล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ พูดคุยกับท่านไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านปลัดกระทรวงแรงงานคะพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ค่ะ ในการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอล เรามีความคืบหน้าอะไรบ้างคะ
ครับถ้าดูตัวเลขของ การเดินทางกลับของแรงงาน ในอิสราเอลที่เดินทางกลับมาแล้วนะครับยอดถึง ล่าสุดนะครับอัปเดตเนี่ยตอนนี้เรามีแรงงานไทยกลับมาแล้ว หนึ่งพันหกสิบห้า คนนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง วันนี้จะเดินทางกลับมาอีกถึงถึงไทยวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เดินทางออกจากอิสราเอล
ครับ
จำนวนหนึ่งมีไฟไฟ ไฟเที่ยวบินทอนะครับเดินทาง วันนี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนแล้วก็มีไฟของ อิสราเอลอีกนะครับ แปดสิบคนรวมวันคืนนี้ กลับมานะถึงพรุ่งนี้ อีกสองร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อ
ถ้ารวมถ้ารวมรวมได้ทั้งหมดเราก็มีรายงานกลับมาก็ เกือบ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับตัวเลขที่เดินทางวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่มาถึงวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะพัน
ครับ
พันพันสามร้อยเกือบพันสามร้อยคนแล้ว
ครับ เอ่อ
ใช่ครับ
ส่วนแรงงานไทยนะครับที่มาจากอิสราเอลและเดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตรงนี้เองฮะทางกระทรวงแรงงานเนี่ยจะได้มีการช่วยเหลือเขาอย่างไรบ้างครับ
ครับประเด็นการช่วยเหลือครับแรงงาน ตอนนี้รายชื่อ ที่แจ้งมาเนี่ยนะครับแรงงานถ้ามารายชื่อมาวันวันเดียวอย่างเช่นเดินทางคืนนี้รายชื่อเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราจะดำเนินการเบิกเงินให้ไม่ทันให้ไปรับที่สนามบินได้ทีนี้ทาง กรมก็จะ พาเข้ามารับที่กระทรวงเลยนะครับมารับเงิน เอ่อเรียกเงินสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือสถานงานไปทำงานต่างประเทศแต่ต้องตรวจสอบสิทธิเขาก่อนว่าเขาเป็นสมาชิกกองทุนหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะครับ ตามตามระเบียบในการ เดินทางหนีภัยสงครามมาเนี่ยสามารถ จ่ายเงินค่าหนีภัยสงครามได้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คนงานก็สามารถรับเงินตรงนี้ไปได้
ครับ
นะครับ
นานไหมครับ หลังจากที่มาถึงเมืองไทยแล้วจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ใช้เวลานานแค่ไหนฮะ
ถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับถ้าไปรับที่กระทรวงวันเดียวเสร็จเลยแต่ถ้าไม่ไปรับไปรับที่จังหวัด ที่จังที่ตั้งของภูมิลำเนาเขานะครับติดต่อที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดที่เป็นจังหวัดภูมิลำเนาของของคนงานก็สามารถรับได้ก็ไม่เกินสามวันนับจากเดินทางออกจาก กรุงเทพไปนะครับ
อืม
ค่ะ
ไปติดต่อได้เลยนะครับ
ครับ เอ่อ คนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจากการหนีภัยสงครามเนี่ยจำเป็นต้องเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศเท่านั้นใช่ไหมครับ แล้วคนอื่นล่ะครับที่ไม่ได้เป็นสมาชิกทำยังไงครับ
ใช่ครับ คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการนะครับเยียวยาช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะ ในส่วนของอิสราเอลนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุน แต่เขาได้รับเงินของ กองทุนประกันสังคมของอิสราเอลอีกนะครับอย่างเช่น ถ้า บาดเจ็บนะครับหรือ เสียชีวิตนะครับก็มีเงินคนบาดเจ็บถ้ามีแผลบาดเจ็บไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้จากกองทุนประกันสังคมของอิสราเอลแต่ สิบถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็รับเงินก้อนเลยก็เหลือ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับจากกองทุนประกันสังคมอิสราเอลแต่ถ้าเสียชีวิต
ครับ
ภรรยาหรือลูกนะครับได้รับเงิน ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าพัน เชเกลก็ประมาณ เดือนละ ห้าหมื่น บาทตลอดไปจนกว่าจะได้สามีใหม่นะครับหรือบุตรหรือทายาทโดยธรรมนะฮะโดยถูกต้องตามกฎหมายก็จะได้รับเงิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ หกพัน เชเกลก็ประมาณเดือนละประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทจนกว่าอายุครบ สิบแปด ปีเลยเงินจาก กองทุนประกันสังคมอิสราเอลจะให้กับ แรงงานที่ ประสบปัญหาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอ่อตรงนี้คนที่จะได้เงินเนี่ยเอ่อเขาจะไปรับเงินยังไงฮะหรือว่าเราจะ
ติด
ติดต่อช่วยเหลือเขายังไงครับครับ
ติดต่อติดต่อที่กระทรวงแรงงานนะครับหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดหรือสำนักงานแรงงานจังหวัดที่เป็นที่ตั้งภูมิลำเนาของ คนงานได้เลยครับ
ครับมีคนไปติดต่อบ้างหรือยังครับสำหรับกองทุนประกันสังคมอิสราเอลฮะ
อืม
กองทุนสังคมอิสราเอลตอนนี้ผมคิดว่าคนที่กลับไป ถึงจังหวัด บ้านเกิดหรือเป็นภูมิลำเนาของเขาแล้วเนี่ยผมว่าเขายัง ยังไม่ไปติดต่อเพราะเขาคงจะคิดเรื่องของการ พักฟื้นร่างกายหรือการรักษาสภาพจิตใจ
ครับ
มากกว่าตอนนี้นะครับ
อืม
ผมก็แนะนำให้เจ้าที่ของทางห้าเสือแรงงานของแต่ละจังหวัด ให้ติดต่อไปหาที่บ้านนะครับให้ไปเยี่ยมไปพบที่บ้านเลยติดต่อว่าเขามีสิทธิรับประโยชน์ กองทุนยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ให้ทางแรงงานจังหวัดกับจัดหางานจังหวัดแล้วก็ห้าเสือแรงงานทั้งหมดคือประกันสังคมสวัสดิการและก็พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดไปหาคนงานที่บ้านเลยนะครับ
ครับ ถ้า
ไปแจ้ง
ครับ
เลยให้บริการถึงบ้านเลยครับ
อืมครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวเลขคนที่กลับมาทั้งหมดเนี่ยเอ่อคนที่เป็นสมาชิกกองทุน ช่วยเหลือแรงงานไปทำงานต่างประเทศที่จะได้หมื่น ห้าเยอะไหมครับ
ส่วนใหญ่แรงงานที่ไปทำงานอิสราเอลส่วนใหญ่เป็นสมาชิกกองทุน
อืม
เกือบทั้งหมดแล้วครับ เพราะ
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ว่า บางถ้าตอนไปครั้งแรกเนี่ยทุกคนสมัครเป็นสมาชิกกองทุนนะครับแต่ที่ข่าวว่าเป็นแรงงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคงเป็นประเด็นที่ทำครบสัญญาการจ้างงานห้าปีสามเดือนแล้ว ให้กับประเทศไทย คงทำงานอยู่เพราะว่าสิทธิของกองทุนเราครอบคลุมถึงเจ็ดปีผมเชื่อมั่นว่าแรงงานที่เกินสัญญาจ้างห้าปีสามเดือนที่ยังทำงานอยู่โดยผิดกฎหมายยังมีสิทธิ์ได้รับเงินสมาชิกกองทุนอยู่ครับถ้าสามารถ
ครับ อ๋อ
อืม
เพื่อความเพื่อความแน่ใจก็ไปสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ กรมการจัดหางานหรือที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดได้เลยครับ
ครับ
อืม
ทีนี้
ไป
ค่ะ
ผมจะให้วิธีการนี้จะเดี๋ยวจะให้ทางกรมการจัดหางานต้องไปพบบ้านเลยนะครับให้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ให้เขาเลยว่าเขาจะได้เงินหรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ เงื่อนไขของกองทุนประกันสังคมอิสราเอลอันนี้ของอิสราเอลนะครับอันนี้คือต้องบาดเจ็บด้วยใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดหนีภัยสงครามมาเฉยๆนี่ได้ไหมครับ
ถ้ามีภัยสงครามอิสราเอลไม่ได้ครับต้องเป็นเคสบาดเจ็บ
อ๋อ ครับ
นะครับ
โอ้ต้องเป็นเคสบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ไปติดต่อกับเอ่อทางด้านของกระทรวงแรงงานได้เพื่อที่จะรับเงินตรงนี้นะฮะเออถ้าเกิดคนที่เป็น
แต่ว่าของอิสราเอลนี่เราเราต้องแจ้งข้อมูลมาเพื่อผมทางกระทรวงแรงงานแจ้งไปที่สำนักงานแรงงานไทยที่อิสราเอลมันมีสำนักงานแรงงานอยู่นะครับ
ครับ ครับ อืม
ที่จะประสานกับนายจ้าง
ครับ
ดำเนินการ
ครับ
เอาเงินตรงนี้ออกมาเพื่อให้กับคนไทยนะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับมีอีกกลุ่มหนึ่งฮะกลุ่มคนที่อยู่ทำงานในอิสราเอลอย่างผิดกฎหมายนี่มีปัญหาไหมครับเรื่องของการที่จะทางกลับหรือว่าเรื่องของสิทธิเขาที่จะเข้าสู่ประเทศไทยฮะตอนนี้
เขาไม่ไม่มีปัญหาครับเพราะยังไงเขาสามารถเดินทางกลับได้แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าค่าเครื่องจากทางรัฐบาลได้อยู่แล้ว นะครับเพราะรัฐบาลให้กับทุกคนที่เดินทางกลับนะเป็นค่าเครื่องเดินทางกลับประเทศไทยครับ
อืม ค่ะแล้วแล้วกลุ่มแรงงานที่ที่กลับมาแล้วบางส่วนแต่ว่ายังมีความกังวลเรื่องของการกลับไปทำงานนะคะตรงนี้เราจะมีอะไร support เขาบ้างคะ
ประเด็นเรื่องกังวลนะเพราะทาง ท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำไทยได้แจ้งแล้วว่า แรงงานไทยสามารถกลับไปทำงานกับนายจ้างเดิมนะครับหรือนายจ้างใหม่ได้ หรือไม่ถือเป็นวีที่วีซ่านะครับสามารถกลับทำได้เลยนะครับทางทางอิสราเอลก็ยืนยันแล้วครับสามารถกลับไปได้
ก็จะได้รับการต่อเนื่องของไม่ว่าจะเป็นที่เดิมหรือที่ใหม่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับเอ๊ะที่อิสราเอลเขาบอกว่ามีแรงงานบางส่วนเนี่ยที่ยังกลับไม่ได้เพราะว่านายจ้างเนี่ยไม่อนุญาตให้กลับ ตกลงเรื่องนี้เท็จจริงประการใดฮะ
ประเด็นนี้ผมได้แจ้งประธานท่านทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยแล้วขอให้ ประสานทางการอิสราเอลให้แจ้งนายจ้างด้วยครับถ้าแรงงานไทยประสงค์กลับบ้านขอให้ เดินทางมาส่งตัวกลับประเทศไทยด้วยนะครับเพราะไม่ถือว่าไม่ใช่เป็นการบังคับให้ทำงานโดยมีภาวะสงครามอยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ครับ เอ่อแล้วแรงงานที่กลับมาสู่ประเทศไทยเนี่ยในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหาของการว่างงานไม่มีรายได้นี่เราเตรียมพร้อมดูแลคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ที่ว่างงานเดี๋ยวมีตำแหน่งงานรองรับอยู่สี่สี่แสนตำแหน่งในระบบของกรมการจัดหางานนะครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวผมมีภารกิจต้องแถลงข่าวท่านผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับผม
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ขออนุญาต
ครับ
เอ่อยุติการสัมภาษณ์แค่นี้ก่อนนะครับนะครับ
ครับขอบพระคุณท่านมากครับท่าน
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ได้
ปลัดครับครับขอบคุณคร
ขอบพระคุณค่ะสวั
ครับได้
ับ
สดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับท่านไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดแรงงานนะครับท่าน
ค่ะ